เจริญในธรรมมายังท่านผู้ที่สนใจในธรรมทั้งหลายรวมทั้งผู้ที่กำลังแสวงหาความจริงทั้งหลาย ซึ่งวันนี้ ผู้ที่แสวงหาความจริงอยากจะรู้ความจริง จะได้รู้กันสักทีว่า ต้นกำเนิดของชีวิตมาจากไหนนะต้นกำเนิดของโลกอ่ะต้นกำเนิดของโลกของจักรวาลของชีวิตเนี่ยมาเกิดมาจากไหนใครสร้างหรืออะไรสร้าง คือตอนนี้ชาวพุทธเราอะนะ ยังมีความเข้าใจผิดกันอยู่ คือบางคนก็ไปเข้าใจตามศาสนาคริสต์นะที่สอนว่าพระเจ้าสร้างโลกพระเจ้าสร้างมนุษย์สร้างอาดัมกับอีฟอะไรขึ้นมานะอันนั้นมันเป็นไอ้อะไรการสอนธรรมะ ในระดับ ชาวบ้านนะก็สอนกันอย่างนั้นแหละนะแต่ว่าถ้า ศึกษาจริงๆมันมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่เอาไว้เราจะพูดกันใน <laughs> ถ้ามีโอกาสนะ อันนี้คือเรื่องของศาสนาคริสต์นะที่สอนว่าพระเจ้าสร้างโลกสร้างชีวิตนะ แต่บางคนก็ไปเข้าใจตามหลักคำสอนของศาสนาพราหมณ์ที่ว่าพระพรหมสร้างโลกพระพรหมสร้างชีวิตนั่นน่ะ <laughs> มันไม่ใช่ของพุทธศาสนานะอันนั้นไม่ใช่หลักของพระพุทธเจ้าพระเจ้าไม่สอนอย่างนั้นบางคนก็ไปเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรต่างๆตาม คำสอนของโบราณโบราณหรือว่า ตามคำสอนที่เล่าตอบสืบกันมานะว่า คนนู้นคนนี้ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นอันนี้สร้างขึ้นมาเทพเจ้านั้นเทพเจ้านี้สร้างโลกสร้างชีวิตอะไรขึ้นมาอันนั้นเป็นคำสอนของศาสนาประเภท เทวนิยมนะคือศาสนาของโลกมันสอนมีสองประเภทนะเราทำความเข้าใจก่อน ประเภทหนึ่งประเภทแรกเขาเรียกประเภทเทวนิยมนะ เช่นศาสนาคริสต์อิสลามฮินดูเนี่ยนะเขาสอนว่าพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า สิ่งที่มีอำนาจสูงสุดนะพระเจ้าเนี่ยนะสร้างโลกและสิ่งที่มีชีวิตขึ้นมานะอันนั้นเป็นความเชื่ออันนี้เป็นความเชื่อนะ ศาสนาอื่นๆก็คล้ายๆแบบนี้แหละ มีสิ่งลึกลับ สิ่งเทพเจ้าหรือว่า พระเจ้าอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย สร้างนะเป็นผู้สร้างขึ้นมา ศาสนาประเภทอีกประเภทหนึ่งคือศาสนาประเภทอเทวนิยมก็ซึ่งได้แก่ศาสนาพุทธนะ ศาสนาพุทธที่แท้จริงนะ <laughs> ไม่ใช่ศาสนาพุทธเทียมๆปลอมปนอย่างปัจจุบันเนี่ย คือศาสนาพุทธปัจจุบันเนี่ย ปลอมปนจนปลอมปนกับศาสนาพราหมณ์ซะจนกลายเป็นศาสนาประเภทเทวนิยมไปซะแล้วคือเชื่อเรื่องเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปซะแล้ว แต่ถ้าเป็นศาสนาพุทธที่แท้จริงนะ เป็นอเทวนิยมนะคือไม่ยอมรับนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทพเจ้าใดๆเลยว่าจะมีอยู่จริง ศาสนาพุทธเนี่ย จะสอนว่า จะยอมรับนับถือ สิ่งที่มีอยู่จริงนะคือธรรมชาติเนี่ยจะยอมรับถือธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นจริงที่เราสามารถสัมผัสได้เนี่ยว่าเป็นสิ่งสูงสุดนะเทียบได้กับพระเจ้าเลยแหละ คือสอนว่า ธรรมชาติเนี่ยแหละธรรมชาติคืออะไรคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องมีใครสร้างขึ้นมามันเป็นของมันเองอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่อะไรอะโอ้แต่มันไม่มีต้นกำเนิดไม่มีจุด ไม่มีต้นกำเนิดไม่มีจุด ดับไม่มีจุด สิ้นสุดพูดง่ายๆธรรมชาติเนี่ยนะมันมีอยู่เองมันเกิดขึ้นเองไม่มีใครสร้าง ไม่มีใครสร้างมันเป็นเงี้ยพระเจ้าบอกมันเป็นของมันเช่นนั้นเองนะ ซึ่งไอ้คำสอน ของศาสนาประเภทเทวนิยมเนี่ยเขาเอาไว้สอน คนที่ยังไม่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์นะเช่นเด็กหรือชาวบ้านหรือคนป่าคนดงนะ เนี่ยเขาสอนกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว แต่ศาสนาประเภทอเทวนิยมเนี่ยของพุทธศาสนาที่แท้จริงเนี่ยเขาเอาไว้สอนปัญญาชนหรือนักวิทยาศาสตร์นะ สรุปนะแค่นี้ก่อนนะว่าศาสนาพุทธเนี่ยสอนว่า ทุกสิ่งมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่มีใครสร้างนะ <laughs> อย่าไปหลงผิดไปคว้าเอา สิ่งสูงสุด <laughs> ของศาสนาคริสต์ของศาสนาฮินดู ว่าเป็นสิ่งสร้างเป็นผู้สร้างโลกสร้างชีวิตขึ้นมานะเอาสรุปกันนี้ก่อนนะ เอาคราวนี้มาดูว่าพระพุทธเจ้าสอนว่ายังไง เกิดขึ้นมาได้ยังไง คือพระพุทธเจ้าสอนว่า ก่อนที่จะรู้จัก ว่ามันเป็นยังไงนะไอ้สิ่งสูงสุดเป็นไงเราต้องมาเข้าใจมาดูตัวเราก่อนมาดูชีวิตของเราก่อนว่าชีวิตของเราเนี่ย ชีวิตของเราคืออะไรร่างกายกับจิตใจเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่ามันประกอบด้วยธาตุหก ธาตุคืออะไรธาตุคือคุณสมบัตินะเป็นคุณสมบัติหรือสิ่งที่มีอยู่จริงหรือว่าสิ่งที่เป็นพื้นฐานเนี่ย ที่ปรุงแต่งหรือทำให้เกิดทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมานะคือทั้งทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ ทั้งวัตถุสิ่งของแล้วก็สิ่งที่มีชีวิต สิ่งที่มีชีวิตก็คือพืชสัตว์มนุษย์นี่แหละ นะ ไอ้ธาตุที่เป็นพื้นฐานจริงๆเนี่ยที่ทำให้เกิดทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่ามันมี6อย่างเขาเรียกว่าธาตุ6นะ จับประเด็นจับใจความไม่ได้นะ คือพระเจ้าบอกมันมีธาตุอยู่6อย่างหรือคุณสมบัติอยู่6อย่างที่สร้าง ทั้งสิ่งที่เป็นวัตถุแล้วก็สิ่งที่เป็นวัตถุที่ไม่มีจิตใจแล้วก็สิ่งที่เป็นจิตใจขึ้นมา ธาตุทั้ง6ได้แก่อะไรธาตุดิน อยู่นะธาตุดินก็คือของแข็งนั่นเอง คุณสมบัติที่ค่อนแข็งอะนะ เราก็จำแนกนะถึงจะบทละเอียดขึ้นมายังไงก็เรียกว่าธาตุดิน ทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นเพชรเป็นแก้วเป็นกระดูกเป็นฟันเป็นขนผมเล็บอะไรเนี่ยนะมันเป็นธาตุดินทั้งนั้น สองธาตุน้ำคืออะไรของเหลวทุกชนิดแหละนะของที่จัดว่าเป็นของเหลวไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือน้ำมันหรืออะไรที่มันเหลวๆอ่ะนะจัดว่าเป็นของเหลวสามธาตุไฟธาตุไฟคืออะไรธาตุไฟมันคืออุณหภูมินะอุณหภูมิ ความร้อนก็ได้เรียกว่า หรืออุณหภูมิก็ได้ มันน้ำแข็งมันก็ยังมีอุณหภูมินะมันยังมีความร้อนอยู่แต่ความร้อนน้อยมากนั่นแหละคือธาตุไฟ นะไม่ใช่หมายถึงไฟลุกอย่างนี้นะไม่ใช่นะมันหมายถึงอุณหภูมิ ธาตุลมคืออะไรธาตุลมคือก๊าซนั่นเอง ก๊าซคืออะไรล่ะก๊าซออกซิเจนไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์อะไรนั่นแหละ ของที่มัน เป็นอยู่ในอากาศเป็นอากาศนั่นแหละเนี่ยธาตุสี่อย่างเนี่ยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเนี่ยเขาเรียกเป็นวัตถุธาตุ คือเป็นธาตุทางวัตถุ นะเป็นธาตุทางวัตถุ แต่มันยังมีธาตุอีกสองอย่าง คือธาตุว่าง ธาตุว่างหรือธาตุว่างคืออะไรก็คือสุญญากาศนั่นเองเนี่ยพระพุทธเจ้าจัดเป็นธาตุเหมือนกันนะเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือสุญญากาศเนี่ยเข้าใจความว่าสุญญากาศไหมสุญญากาศคือมันไม่มีแม้ กระทั่งอากาศไม่มีอะไรเลยมี อากาศก็ยังไม่มีอยู่นี่เขาเรียกสุญญากาศ นะซึ่งสุญญากาศเนี่ยมันเป็นที่อยู่อาศัยของไอ้วัตถุธาตุหรือรูปธาตุเนี่ย นะถ้าไม่มีสุญญากาศวัตถุต่างๆก็ไม่มีที่อาศัย ในลองคิดให้ดีเนี่ยพระเจ้าสอนวิทยาศาสตร์เลยแหละ เอาธาตุที่6มันเป็นนามธาตุนะ นามธาตุคืออะไรคือเป็นธาตุทางวัตถุอะนามธาตุคือมันเป็นธาตุที่ไม่ใช่วัตถุมีแต่ชื่อเรียกแต่มันสัมผัสได้ด้วยจิตของเรา ธาตุนั้นก็คือธาตุรู้คำว่าธาตุรู้หมายถึงว่าคุณสมบัติที่ทำให้เกิดการรับรู้ นี่เนี่ยทางพุทธศาสนาเรียกว่าวิญญาณ คือสรุปง่ายๆว่ามันทำให้เกิดการรับรู้ขึ้นมาได้ นะเนี่ยอันนี้เป็นธาตุสำคัญเลยแหละธาตุวิญญาณน่ะมันเป็นพื้นฐานให้เกิด จิตใจขึ้นมาอ้าวเราจะมาศึกษากันว่า ชีวิตจะมันเกิดมาจากธาตุหก ยังไงนะ คือเอา เริ่มมาตั้งแต่วัตถุสิ่งของทั้งหลายก่อน วัตถุสิ่งของทั้งหลายเนี่ยเกิดมาจากรูปธาตุสี่นะหรือวัตถุธาตุทั้งสี่นั่นแหละ เนี่ยเอาไปพิจารณาให้ดีมีของแข็ง ของเหลวแล้วก็ความร้อนแล้วก็ก๊าซนั่นแหละปรุงแต่งให้เกิดขึ้นนะ วัตถุสิ่งของทั้งหลายน่ะพิจารณาให้ดีเอาไปพิจารณาให้ดี มันเป็นการปรุงแต่งที่ละเอียดลึกซึ้งซับซ้อน จนเกิดเป็นโทรศัพท์เกิดเป็นคอมพิวเตอร์เกิดเป็น รถยนต์เกิดเป็นต้นไม้เกิดเป็นบ้านเรือนตึกรามบ้านช่องเป็นอาวุธอะไรขึ้นมาเครื่องบิน รถยนต์นะแล้วก็เกิดเป็นร่างกายของคนขึ้นมา ของพืชของสัตว์ขึ้นมา นั่นแหละ วัตถุสิ่งของทั้งหลายนั่นแหละรวมทั้งร่างกายของคนเราน่ะมันเกิดจากวัตถุธาตุหรือรูปธาตุสี่เนี่ย ดินน้ำไฟลมเนี่ยปรุงแต่งหรือทำให้เกิดขึ้นมานะแต่คราวนี้ร่างกายของคนเรามัน ร่างกายของพืชสัตว์มนุษย์เนี่ย มันมีความพิเศษตรงที่ว่า เดี๋ยวก่อนไอ้วัตถุธาตุแล้วก็ร่างกายเนี่ยมันต้องอาศัย สุญญากาศนะอาศัยธาตุว่างตั้งอยู่ถ้าไม่มีธาตุว่าง ก็จะไม่มีที่ตั้งเกิดขึ้นมาไม่ได้สมมติเราธาตุสุญญากาศมันเป็นธาตุตันนะ มันก็จะ ไอ้วัตถุธาตุทั้งหลายต่างๆเนี่ยมันก็จะไปอาศัยมันไม่มีที่อยู่มันต้องอาศัยธาตุว่างตั้งอยู่ อันนี้เข้าใจนะคราวนี้มาดูว่าร่างกายของเราเนี่ยและของว่าของพืชของสัตว์เนี่ยของมนุษย์เนี่ยมันเป็นวัตถุพิเศษนะ มันเป็นโปรตีนเนี่ยวัตถุพิเศษเนี่ย นะมันแปลกประหลาดตรงนี้ดินน้ำไฟลมมันประกอบขึ้นมาแล้วเนี่ย นะมีดินแล้วก็มีน้ำมันทำให้เกิดการเกาะตัวรวมตัวแล้วไปถูกแสงแดดเข้ามันเกิดปฏิกิริยา นะแล้วมันทำแล้วมันทำมันมีความพิเศษตรงว่ามันเกิดไฟฟ้าขึ้นมาได้นะนี่นะ มันทำให้เกิดการรับรู้ขึ้นมาได้ไฟฟ้าเนี่ยทำให้เกิดการรับรู้คือทำให้เกิดธาตุรู้หรือการรับรู้หรือวิญญาณขึ้นมาเนี่ยคือมันเป็นคล้ายๆกับ ไฟฟ้านะคนที่ศึกษาวิทยาศาสตร์มาก็เข้าใจใช่ไหมไฟฟ้านะมันเกิดขึ้นมาจากปฏิกิริยาทางเคมีก็ได้และเกิดจากการเหนี่ยวนำทางไอ้แรงแม่เหล็กกับขดลวดก็ได้ หรือเกิดจากเป็นไฟฟ้าสถิตก็ได้ เนี่ยไฟฟ้ามันเป็นไฟฟ้านะไอ้จิตใจเราเนี่ยมันเกิดจากไฟฟ้านะไฟฟ้าทำให้เกิดการรับรู้หรือธาตุรู้ขึ้นมาและไอ้ธาตุรู้หรือไอ้การรับรู้หรือวิญญาณเนี่ย มันเป็นพื้นฐานให้เกิด ทำให้เกิดจิตใจของสิ่งที่มีชีวิตขึ้นมา แล้วมันก็เป็นไงล่ะมันก็เมื่อเกิด ไอ้โปรตีนเนี่ยมันเกิดการ รับรู้ขึ้นมามันก็มีปฏิกิริยารับรู้แล้วรู้สึกมันก็มีการดิ้นรนเพื่อที่จะพัฒนาปรุงแต่งของมันให้เกิดเป็นชีวิตขึ้นมาเกิดความคิดการรับรู้ขึ้นมาอันไหนชอบก็ เอาครับพัฒนาขึ้นมาเลยอันไหนไม่ชอบก็หลีกหนีเนี่ยมันทำให้เกิดการวิวัฒนาการของสิ่งที่มีชีวิตขึ้นมาจนเกิดเป็นจิตใจที่รู้สึกนึกคิดได้ของสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายขึ้นมา <laughs> เข้าใจนะ เนี่ยสรุปแล้วว่าต้นกำเนิดของทุกชีวิตเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่ามันเกิดกันขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะจะเกิดจากธาตุตามธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติคืออะไรที่ ทำให้เกิดขึ้นมานะมันไม่ใช่ตัวตนบุคคลหรือเทพเจ้าอะไรหรอก มันเป็นของมันเองตามธรรมชาติ นะ มันเป็น พระพุทธเจ้าบอกทุกสิ่งเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจาก สิ่งมันเกิดของมันขึ้นมาเองตามธรรมชาติ นะสรุปแล้วพระพุทธเจ้าสอนว่าธรรมชาตินั่นแหละ นะที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาพระพุทธเจ้านับถือธรรมชาตินะ พระพุทธเจ้าไม่ใช่บังคับธรรมชาติได้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าอ๋อธรรมชาติเป็นสิ่งที่มีอำนาจสูงพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือว่า สิ่งที่มีอำนาจสูงสุดที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างคือธรรมชาตินะ ธรรมชาติก็คือเนี่ยแหละทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแหละที่เรา สัมผัสได้เนี่ยแหละ ซึ่งไอ้สิ่งทุกสิ่งที่อำนาจสูงสุดเนี่ย มันเทียบได้กับพระเจ้าของศาสนาประเภทเทวนิยมนะศาสนาอื่นเขาก็ถือว่าไอ้ พระเจ้าสร้างแล้วกันนะทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าสอนว่าธรรมชาติสร้างขึ้นมามันไม่ได้มีใครสร้างขึ้นมาหรอกเป็นของมันเองมันเป็นของมันเช่นนั้นเองตามธรรมชาตินะ นี่เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าจุดนี้ให้ได้นะสรุปนะ ว่าพระพุทธเจ้า นับถือธรรมชาติเป็นสิ่งสูงสุดนะ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาจากธาตุ เข้าใจแล้วนะ รูปธาตุนามธาตุนะ ที่อธิบายมาแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติแสดงว่าอะไร แสดงว่ามันไม่ใช่อัตตามันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง <laughs> มันไม่ใช่อัตตามันเป็นเพียงสิ่งปรุงแต่งอัตตาหมายถึงตัวตนที่แท้จริงที่เกิดขึ้นมาเองโดยไม่ต้องอาศัยสิ่งอื่นขึ้นมา แต่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติตามที่พระเจ้าสอนก็แสดงว่าสิ่งนั้นไม่ใช่อัตตาดิ ไม่ใช่ตัวตนอมตะมันเป็นอนัตตา นะ เพราะฉะนั้นทั้งวัตถุนะแล้วก็ร่างกายของมนุษย์ ก็เป็นอนัตตารวมทั้งจิตใจของมนุษย์ด้วยก็ต้องเป็นอนัตตาเหมือนกันหมดคือไม่ใช่ตัวตนอมตะ ที่จะสามารถออกจากร่างกายที่ตายไปแล้วเพื่อไปเกิดใหม่ได้ นะอันนั้นมันเป็นคำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขา เราต้องแยกให้ออก พระเจ้าสอนว่าจิตใจเนี่ยเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนอมตะแต่ศาสนาพราหมณ์มันเขาสอนว่าจิตใจเป็นอมตะเป็นอัตตาที่ล่องลอยไปเกิดใหม่ได้แต่พระพุทธเจ้าสอนตรงข้ามกันเลย พระเจ้าบอกไม่ใช่จิตใจเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนอย่างนั้น ไม่ใช่ตัวตนอมตะที่จะสามารถออกจากร่างกายที่ตายไปแล้วได้ นี่ต้องแยกให้ออก นะการศึกษาเรื่องธาตุเนี่ย การศึกษาเรื่องกำเนิดชีวิตเนี่ยเพื่ออะไรล่ะก็เพื่อให้เข้าใจจุดเนี้ยแหละ นะเข้าใจจุดเนี้ยที่พระเจ้าสอนว่าจิตใจเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวเรามันเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตามันล่องลอยออกมาเกิดไม่ได้หรอกไม่ใช่อย่างนั้นมันผิด เอาสรุปแล้วนะสรุป สอนสรุปอีกที สรุปว่าความรู้เรื่องจิตใจของเราเป็นอนัตตาเนี่ย มันทำให้เราเข้าใจว่า มันไม่มีตัวเราอยู่จริง นี่เนี่ยไอ้ความรู้เนี่ยมันก็คือสุญญตาหรือความรู้เรื่องสุญญตาที่เป็นหัวใจของอริยมรรคนั่นเอง นะ เป็นหัวใจของปัญญานั่นเองปัญญาของอริยมรรคของอริยสัจสี่นะ เมื่อทุกชีวิตเกิดมาจากความว่างเอาเรามาดูหลักข้อนี้อย่างเมื่อทุกชีวิตเกิดมาจากความว่างหมายความว่าไง ดังนั้นมันก็ต้องกลับไปสู่ความว่างดังเดิมเนี่ยเห็นไหมเมื่ออะไรเกิดขึ้นมาไม่ว่าร่างกายไม่ว่าจิตใจมันเกิดขึ้นมาจากการปรุงจากการสร้างขึ้นมาจากความว่างจากความไม่มีอะไรเลยนะสร้างให้เกิดขึ้นมา แล้วสุดท้าย มันเกิดขึ้นมามันจะสามารถตั้งอยู่อย่างเป็นอมตะได้ไหมมันก็ไม่ได้นะเพราะไอ้สิ่งที่สร้างขึ้นมามันก็ไม่เที่ยง มันก็ไม่เป็นอมตะเหมือนกันนะอย่างจิตใจยังเกิดมาจากร่างกายสร้างขึ้นมาไอ้ร่างกายมันเกิดมาจากธาตุ แล้วธาตุเนี่ยธาตุรูปธาตุเนี่ยดินน้ำไฟลมเนี่ย มันก็ไม่เที่ยงนะมันปรุงแต่งกันแล้วมันก็ไม่สามารถจะปรุงแต่งอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไปเนี่ยที่พระเจ้าสอนว่ามันเป็นอนิจจังเนี่ย ธาตุแม้แต่ตัวธาตุเองมันก็ยังเกิดมาจากอะตอมอะตอมมันก็เกิดมาจากอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนอะไรประกอบมันขึ้นมา อิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนมันก็ไม่สามารถที่จะประกอบมันขึ้นมาแล้วมันจะอยู่ในสภาพเดิมได้ นี่เนี่ยนักวิทยาศาสตร์จะเข้าใจจุดนี้ดีมันจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนกันเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอิเล็กตรอนอะไร มันจึงทำให้เกิดความไม่เที่ยงไม่เสถียร มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเมื่ออะตอมยังไม่เที่ยงอ้าววัตถุทั้งหลายที่เกิดมาจากอะตอมปรุงแต่งขึ้นมามันจึงไม่เที่ยง เมื่อวัตถุทั้งหลายปรุงไม่เที่ยงอ้าวและไอ้ร่างกายมันก็จึงไม่เที่ยงเมื่อร่างกายไม่เที่ยงเมื่อจิตใจมันก็ไม่เที่ยง มันจึงในแนบจิตใจไม่เที่ยงมันก็เลยทำให้ไอ้ความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยที่เป็นจิตใจเนี่ยมันจึงไม่เที่ยงตามไปด้วยเนี่ยโอ้มันมี ความละเอียดอ่อนซับซ้อนลึกซึ้งนะศึกษาให้ดีแล้วจะเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยงมีสภาวะที่ต้องทนและความเป็นอนัตตาของจิตใจเนี่ย โอ้แล้วเราจะตาสว่างขึ้นมา สรุปว่าไอ้ความรู้เรื่องจิตใจของเราเป็นสุญญตาเนี่ย มันเป็นหัวใจของอริยมรรคนะอริยมรรคของอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นหลัก การปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ของจิตใจ มนุษย์ตามหลัก ที่พระพุทธเจ้าสอน ซึ่งเราก็เข้าใจแล้วว่าความทุกข์เป็นปัญหาใหญ่หลวงที่สุดของมนุษย์ทุกคนนะ เป็นสิ่งที่เราเกลียดกลัวเราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซึ่งพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องการดับทุกข์นี่แหละพระพุทธเจ้าจะสอนเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่มนุษย์อย่างที่สุดก็คือเรื่อง การดับทุกข์ซึ่งการดับทุกข์หัวใจของมันก็คือความรู้เรื่องว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงนะว่างจากตัวตนที่แท้จริง เพราะฉะนั้น นี่เนี่ยความรู้เรื่องว่ากำเนิดของทุกชีวิตเนี่ยเกิดมาจากไหน เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราต้องเข้าใจนะว่าอ๋อพระพุทธเจ้าสอนว่า กำเนิดของทุกชีวิตเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของมันเป็นของมันเองตัวตนจริงๆของเราเนี่ยไม่มีหรอกมันถูกสร้างขึ้นมาชั่วคราวเป็นตัวตนชั่วคราวเกิดขึ้นมาแล้วไม่สามารถจะตั้งอยู่เป็นอมตะได้ เป็นเหมือนกับตัวตนมายามันหลอกมายาคือหลอกให้รู้สึกว่ามีตัวเรา เท่านั้นเองตัวตนจริงๆไม่มีหรอก นั่นเนี่ยมันเป็นหัวใจของอริยมรรคที่จะนำไปใช้ดับทุกข์ได้แต่ถ้าเราไปเข้าใจผิดว่าตัวตนของเราเนี่ยเป็นอมตะชั่วนิรันดรถูกพระเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสร้างขึ้นมา มันเลยผิดเพี้ยนไปดิ ผิดเพี้ยนไปเลยมันทำลายหัวใจของอริยสัจสี่ทำลายคำสอนของพระพุทธเจ้า <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะทำความเข้าใจกันใหม่ว่าไอ้ ทุกต้นกำเนิดของทุกชีวิตเนี่ยนะ มันมาจากความว่ามันมาจากความว่างนะมันไม่มีตัวอะไรอยู่จริงหรอกเราเข้าใจตามหลักวิทยาศาสตร์นะมันมาจากความว่าง ถูกสร้างขึ้นมาแล้วมันสร้างขึ้นมาแล้วมันก็จะต้องดับสลายไปในที่สุดตัวตนที่แท้จริงไม่มีคราวนี้เรามายึดถือว่ามีเนี่ยมันทำให้เกิดทุกข์เพราะไอ้มันยึดถือไม่ได้สิ่งต่างๆเนี่ย มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไปไอ้พอไอ้สิ่งที่รัก หรือว่าร่างกายที่เราชื่นชอบเนี่ย มันพัดพรากจากเราไปเนี่ยเราก็จะเป็นทุกข์เพราะไอ้สิ่งที่รักมันพัดพรากอ่ะพระเจ้าสอนว่าอย่ามีสิ่งอันเป็นที่รักเลยเพราะการพัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักมันเป็นทุกข์ อ้าวสรุปซะดีนะ <laughs> จบขอให้ทำความเข้าใจนะ เรื่องนี้สำคัญมาก นะสำคัญแก่ ทุกคนอ่ะมันเป็นความรู้ที่จะ นำมาใช้ในการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ของจิตใจ ตามหลักอริยสัจสี่ของพระเจ้า ก็ขอจบการบรรยาย ในเรื่องต้นกำเนิดของชีวิตเนี่ยมาจากไหน เอาไว้แต่เพียงเท่านี้